มาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน Obec Content Center กันค่ะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมคลังสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีทั้ง 8 ประเภท หนังสือ เช่น ชุดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาต่างๆ สื่อ DLTV สื่ออจท สื่อสสวท วิดีโอ สื่อวีดิทัศน์ที่ตรงตามตัวชี้วัดต่างๆ รูปภาพ เสียง แอป ข้อสอบ เทมเพลต ใบงาน coding แบบฝึกหัดเรื่องสระ บัตรสระภาษาไทย บัตรสระพยัญชนะไทย แบบฝึกหัดคัดพยัญชนะไทย บัตรเรียนรู้พยัญชนะไทย เทมเพลตปกรายงาน แฟลช ซึ่งครูผู้รับผิดชอบได้มีการแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน Obec Content Center ให้กับครูผู้สอนและบุคลากรภายในโรงเรียน ประชุมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ครูผู้สอนได้นำวิดีทัศน์ในแอปพลิเคชัน Obec Content Center ที่ตรงตามตัวชี้วัด ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้แก่นักเรียนในรายวิชาต่างๆ เช่น วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการหาผลลบจากตารางร้อย ตารางสิบ ตารางหน่วย
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ โดยจุดประสงค์การเรียนในวันนี้ คือนักเรียนสามารถหาผลลบตั้งไม่เกิน 1,000 โดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง 10 และแผ่นตารางหน่วยครับ นักเรียนเห็นอะไรในถาดที่ครูถืออยู่ครับ ใช่แล้วครับ นี่คือมะนาวนั่นเอง แล้วถาดนี้มีมะนาวกี่ผลครับ
ข้อดีของแอปพลิเคชัน Obec Content Center คุณครูสามารถค้นคว้าหาสื่อต่างๆ ที่ได้รวบรวมจากแหล่งการเรียนรู้หลากหลายสำนักพิมพ์ได้อย่างสะดวก จากการนำสื่อ Obec Content Center ไปทดลองใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านหัวหมากบน ส่งผลให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ในการโต้ตอบกับครูผู้สอน เกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่เรียนได้มากขึ้น และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ร่วมกันฝ่าฟันผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโคโรนาโควิด-19 ในครั้งนี้ค่ะ